สวัสดีจ้า พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ คุณคือผู้โชคดีในเรื่องใด มาดูซิว่าคุณคือผู้โชคดีในเรื่องใดนะ อ่ะเช่นเดิมการอ่านไพ่ของเราก็เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ เป็น Random ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง ถ้าคุณเชื่อคุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อนะคะ คุณเลื่อนผ่านคลิปหรือปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ คุณคือผู้โชคดีในเรื่องใดอะคุณคือผู้โชคดีในเรื่องใดนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟัง คลิปดีๆ พลังงานดีๆ ของช่องเรานะคะ ใครใจดีนะกดปุ่ม Super Thanks นะเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันด้วยก็ได้นะอ่ะมาดูกันเลยว่าคุณคือผู้โชคดีเรื่องอะไร คุณคือผู้โชคดีเรื่องอะไร หยิบจับกันสดๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเทวดาประจำตัว ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะ ประจำตัวของทุกๆคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยความตั้งใจและความศรัทธานะ คุณคือผู้โชคดีในเรื่องใด ขอก่อน 10 ใบให้แม่นยำนะแม่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คุณคือผู้โชคดีในเรื่องใดพลังงานของคุณอยู่ในช่วงนี้ โอ้โห ใบแรกมาเลย The Sun บอกแล้วว่าถ้าใครดูคลิปเต้ยทุกวันนะ คุณจะสังเกตได้เลยว่าช่วงนี้ไพ่ The Sun ขึ้นบ่อยมากไพ่ The Sun ขึ้นบ่อยที่สุดเลย ติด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 กันแทบทุกวันเลย ไม่รู้แหละว่าดวงเต้ยหรือว่าดวงของคนที่กำลังชมคลิปเนี้ยโชคดี หรือว่าดวงเรากำลังโชคดีไปพร้อมๆกันนะ คุณคือผู้โชคดีในเรื่องใดพลังงานคุณดีมาก นะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีที่สุดในสำรับเป็นไพ่ที่ คือถ้าคนที่เป็นแบบแม่หมอพ่อหมอเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าไพ่ The Sun นี่มันเลิศนะมันเลิศนะร้อนแรงนะโอ้โห ไพ่ The Sun ประจำวันอาทิตย์อ๋อไพ่แสงสว่างเนาะไพ่ ความสุขความสว่างไสวชื่อเสียงเกียรติยศ ความสำเร็จ โชคลาภ นี่พลังงานของเด็กให้โชคเนี่ยเนาะใครรอโชค พลังงานของเด็กให้โชค พลังงานแห่งชีวิตใหม่ที่สดชื่นสดใส พลังงานแห่งความสำเร็จ พลังงานแห่งความเติบโต พลังงานแห่งการเจริญก้าวหน้า พลังงานของคนที่ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย พลังงานของคนที่มีความสุข เนี่ยดวงดีมากเลยอ่ะ คุณคือผู้โชคดีจริงๆนะโอ้โห The Empress ตามมาเป็นใบที่สองเนี่ยต้องบอกเลย ใครที่รอนะใครเป็นคุณแม่ใครเป็นคุณแม่พลังงานแห่งความเป็นแม่นะหรือว่าใครอยากมีน้อง The Sun มา The Empress มาเนาะใครแบบมี plan เอาไว้มีเป้าหมายเอาไว้อยากมีน้องอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยคุณมีโอกาสสมหวังนะต้องบอกเลยคุณมีโอกาสสมหวังนะหรือว่าใครที่มีเด็กเล็กๆลูกหลานอยู่ที่บ้านอุ้ยดีพลังงานดีนะให้โชคให้คุณเลยนะโอ้ย The Empress พลังงานของความเป็นแม่ความอุดมสมบูรณ์พลังงานของแบบ คือสองใบนี้มันแบบสองใบนี้มันสำเร็จเสร็จสรรพเลยนะคุณคือผู้โชคดีโอ้โหสภาวะแบบแห่งความสุขความสำเร็จความสมหวัง เกียรติยศชื่อเสียงโชคลาภเงินทองหรือแม้กระทั่งความรักความอุดมสมบูรณ์ไพ่จักรพรรดินีขึ้นมา The Empress เนี่ยคือคนที่มีความเพียบพร้อมมั่นคงยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงาน เนาะเป็นคนที่มีฐานบารมีสูงนะดวงดีดวงแข็งดวงแกร่ง บารมีสูงโอ้โหเป็นคนสูงส่งสูงศักดิ์โอ้โห ไพ่ The Sun ไพ่ The Empress สองใบใบที่สาม โอ้โหเก้าถ้วยความสุขความสำเร็จข่าวดีสิ่งดีความอุดมสมบูรณ์กินอิ่มนอนหลับสุขภาพดี นี่เป็นพลังงานที่อุดมสมบูรณ์เป็นพลังงานที่สุขสมหวังสมปรารถนา แทบทุกเรื่องก็ว่าได้เนาะคุณคือผู้โชคดีนะใครที่พบคลิปเนี้ยคุณคือผู้โชคดี The Sun The Empress 9ถ้วยโอ้โห King of Wands ราชาไม้เท้าการงาน สำเร็จ เสร็จสรรพ สมหวัง อุดมสมบูรณ์ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานบุตรบริวาร เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะโอ้โห The Magician ปาฏิหาริย์เรื่องราวสิ่งดีข่าวดีหุยไพ่เปิดมา5ใบพลังงานที่ดีมากเลยเนาะคนที่ใช้คำพูดคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาคนเป็นคนให้คำแนะนำคนเป็นคนให้คำปรึกษาคนเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์คนหรือเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถหยิบจับทำอะไรได้หลากหลายมากมายแล้วก็ประสบความสำเร็จ มีความพรั่งพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์ นะใครไปของานได้งานใครไปขอพรเรื่องการงานจะได้การงานที่สำเร็จจะได้การงานที่สมหวังมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าใครไปสมัครงานของานเนี่ยจะได้งานนะคือคุณจะมีแบบเหมือนปาฏิหาริย์นะไม่คิดว่าเขาจะรับไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้นะอ๋อปาฏิหาริย์การงานดีเรื่องราวข่าวดีเกิดขึ้นใครไปขอน้องใครไปขอลูกเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีน้องให้มีลูกคุณก็จะสมหวังหรือไปขอเรื่องความรักคุณก็จะสมหวังไปขอการงานคุณก็จะสมหวังชีวิตดีดีนะบอกเลยช่วงนี้ชีวิตดีดีมีความสุขมีความสำเร็จมีความปังปุริเย่เลยนะไพ่ The Magician ปาฏิหาริย์สิ่งดีเกิดขึ้นวาทศิลป์เป็นเลิศวาจาศักดิ์สิทธิ์ นะคำพูดโดดเด่นนะการกระทำก็สำเร็จ โอ้โหพลังงานดีอ่ะพลังงานคนเก่งนะ The Magician คนเก่งคนฉลาดคนมีความสามารถอุ้ยผู้อย่างรู้ชะตาฟ้าดินนะเป็นแม่หมอพ่อหมอก็ได้หมอดูก็ได้นักทำนายนักพยากรณ์เนาะวิทยากรคำพูดการสื่อสารเจรจาโอ้โหเลิศนะครูบาอาจารย์โอ้เด่นนะเด่นโอ้โหราชาไม้ King ไม้ Queen ไม้ นี่ Queen of Wands คือคุณจะสำเร็จคุณจะสมหวังแล้วคุณนะดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วก็เป็นดวงที่ ถ้าคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนมียศมีตำแหน่งเนี่ยเป็นดวงที่คุณน่ะ อุปถัมภ์คนอื่นด้วย เห็นไหมเป็นดวงที่ดีนะแล้วเป็นดวงคือใครที่พบคลิปเนี้ย คือการงานเจ้านายรักเนาะเจ้านายดีนะหรือถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กรก็บริวารดีลูกน้องดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำเร็จอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมสมหวัง แล้วก็มีความเขาเรียกว่ามีความ perfect เนาะตำแหน่งใครรอตำแหน่งรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณคือผู้โชคดีใครรอความรักคุณก็คือผู้โชคดีเห็นไหม The Sun ขึ้นมาเปิดใบแรกเลย The Sun The Empress เนาะเก้าถ้วย King ไม้เอา The Magician Queen ไม้เนาะโอ้โห The Moon The Sun The Moon คุณจะสมหวังคุณจะสำเร็จคุณจะสมปรารถนานะสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่ฝันเอาไว้พรที่ขอจะประสบความสำเร็จนะเรื่องที่ไม่สบายใจจะคลี่คลาย เนี่ยอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลไม่สบายใจคุณสามารถจัดการแก้ไขให้หรือมันจะมีเหตุการณ์เข้ามามีคนช่วยเหลือมีคน support มีคนอุปถัมภ์หรือว่ามันจะผ่านไป เรื่องอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมันจะหมดสิ้นมันจะผ่านไป3เหรียญ Three of Pentacles ไพ่3เหรียญคืออะไร การพูดคุยสื่อสารการเจรจาเหมาะกับการค้าขายใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าใครเป็นเซลล์ นะหรือว่าเปิดร้านค้าขายมีหน้าร้านหรือขายออนไลน์ ประสบความสำเร็จนะหรือใครไปทำติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองเอาไว้การพูดคุยการสื่อสารหรือว่าการเขาเรียกว่าขอความช่วยเหลือจาก ผู้คนรอบข้างหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมีการอุปถัมภ์มีการช่วยเหลือมีการ support ผลงานโดดเด่นคำพูดโดดเด่นวาทศิลป์เป็นเลิศ The Magician 3เหรียญเห็นไหม3เหรียญผลงานโดดเด่นวาทศิลป์เป็นเลิศพูดเงินได้เงินนะเจรจาสื่อสารดีนะคะแล้วก็ตกลงความแบบการสื่อสารการตกลงการพูดคุยการเจรจาดีเงินเงินทองทองประสบความสำเร็จค้าขายดีเป็นเซลล์นี่ได้เกินคาดเลยนะอะไรที่กังวลจะผ่านพ้นนะเรื่องกังวลเรื่องอะไรที่มันแบบไม่สบายใจหรือว่าขุ่นมัวในใจจะผ่านพ้นนะพรที่ขอจะประสบความสำเร็จโอ้โหช่วงนี้ดีนะช่วงนี้คุณดีนะโอ้โหไพ่ใบที่9เปิดมา Judgment ดวงเปิดจ้า ดวงเปิดชะตาเปิดฟ้าเปิดคุณคือผู้โชคดีตัวจริงนะใครที่พบคลิปนี้ฟังคลิปนี้ด้วยความเชื่อนะคะด้วยความเชื่อมั่น นะคือเราไม่ได้สอนให้งมงายนะแต่ใช้เหตุใช้ผลแล้วใช้หลักตามความเป็นจริงและใช้ตามความหมายที่มันแบบเกิดขึ้นนะ judgment คือดวงเปิดชะตาเปิดเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมบุญกุศลที่สร้างที่ทำถึงเจ้ากรรมนายเวรสิ่งดีบังก่อเกิดเห็นไหมดวงเปิดชะตาเปิดฟ้าเปิดสิ่งดีเกิดขึ้นนะ เขาเหมือนกับว่า มันเป็นฟ้าใหม่อ่ะมันเป็นดวงชะตาที่แบบเจิดจรัสอ่ะโอ้โหสุขสมหวัง10เหรียญ10เหรียญมาเป็นใบที่10 Ten of Pentacle อุ๊ยดวงคุณดีคุณจะได้เงินคุณคือผู้โชคดีทางการเงินคุณคือผู้โชคดีที่จะประสบความสำเร็จทางการงานคุณคือผู้โชคดีที่จะมีชื่อเสียงคุณคือผู้โชคดีในสิ่งที่หวังเอาไว้คุณคือผู้โชคดีในพรที่คุณไปขอคุณคือผู้โชคดีในฝันที่คุณอยากจะให้มันเป็นแล้วคุณกำลังจะสมหวังในสิ่งนั้นโอ้โห ไพ่คุณเลิศหนา10ใบเปิดมาเลิศมากนะเรามาทวนกันหน่อย The Sun The Empress 9ถ้วยราชาไม้ The Magician ราชินีไม้ The Moon 3เหรียญ Judgment Ten of Pentacles 10เหรียญ เห็นไหมไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยบางคนจะได้มรดกนะบางคนจะได้มรดกเนาะบางคนก็มีโชค โชคต้องบอกเลยเจ้าที่เจ้าทางให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้โชค10เหรียญ10เหรียญคือครอบครัว10เหรียญคือบ้านเรือน10เหรียญคืออสังหาริมทรัพย์เนาะหรือที่อยู่อาศัยนะโอ้โหใครเป็นนายหน้าใครเป็นนายหน้าค้าขายใครเป็นนายหน้าอสังหาโอ้โหคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีลูกค้านะแล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าคุณอาจจะไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะสมมตินะไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะให้มันสำเร็จในงานนี้ในการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือสำเร็จจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณจริงๆแล้วคุณจะได้แบบ เขาเรียกได้เปอร์เซ็นต์อ่ะเปอร์เซ็นต์สูงมากเยอะมากเลย10เหรียญอ่ะหรือบางคนได้มรดกเนาะสิ่งดีเกิดขึ้นนะสิ่งดีเกิดขึ้นนะครอบครัวดีบางคนก็การได้รับการ support การช่วยเหลือจากคนในครอบครัวเห็นไหม10เหรียญ3เหรียญ Judgment อ่ะขออีก5ใบ ขออีก5ใบดูซิอีก5ใบเนี่ย มาสรุป5ใบเลยว่าคุณคือผู้โชคดีเรื่องอะไรในตอนนี้โอ้โหไพ่ท้าย deck เป็น Victory Six of Wands 6ไม้เท้า สำเร็จ สำเร็จ สมปรารถนา เจริญก้าวหน้าเห็นไหมคือ6ไม้เท้าคือชัยชนะ Six ไพ่ Victory Six of Wands 6ไม้เท้าคือไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งแบบ คือถ้าเป็นเรื่องการงานนี่คุณสำเร็จเลิศเรื่องการงานคุณเป็นที่หนึ่งเลยแล้วคุณเนี่ยมีสภาวะความเป็นผู้นำสูงนะ King ไม้ Queen ไม้ขึ้นมาตรงเนี้ยนะโอ้โห Queen ดาบขึ้นมาอีกเห็นไหมชัดเจน ชัดเจนสำเร็จชนะเลิศอะไรประมาณนี้เลยเนาะ7ถ้วยฝันที่เป็นจริงฝันที่เป็นจริงสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดสิ่งที่คุณวาดหวังเอาไว้อยากให้เป็นประมาณนู่นอยากจะสร้างนู่นทำนี่อยากจะอะไรอย่างเนี้ยหยิบจับอะไรอย่างเนี้ย7ถ้วยฝันที่เป็นจริงจะสมปรารถนา Queen ดาบกับ7ถ้วย Seven of Cups ขึ้นมาคู่กันคือฝันที่เป็นจริง The Moon เห็นไหม คือฝันของคุณจะเป็นจริงหรือคุณไปขอพรอะไรเอาไว้ขอให้มีโชคมีลาภหรือว่าขอเรื่องอะไรเอาไว้คือแต่ละคนก็มีการขอหลากหลายกันไปถูกไหมอะนะคือเนี่ยคุณขออะไรไว้เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะสมหวังเปอร์เซ็นต์ที่พรที่จะทำให้คุณน่ะได้แบบอุ๊ยได้และเป็นจริงและสิ่งที่ขอเอาไว้พรที่ขอเอาไว้หรือบนบานศาลกล่าวไว้เนี่ยคุณมีโอกาสสมหวังคุณมีโอกาสเป็นจริงโอ้สูงมากบอกเลยว่าสูง นะใบต่อไปเป็น5ดาบนะคะแล้วก็ใบต่อไปเป็น6 5ดาบกับ6เหรียญเนาะFive of Swords Six of Pentacle 9ดาบการอโหสิกรรมนะการปล่อยวางการอโหสิกรรมนะการทำบุญทำทาน 1. การอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา5ดาบ5ดาบคือคนที่แบบเขาอาจจะเคยมีปัญหาคุณอาจจะเคยมีปัญหาหรือว่ามีคนมามีปัญหากับคุณนะ6เหรียญคือการแบบให้การสร้างกุศลการมีจิตเมตตา นะคะ หนึ่งคุณอาจจะเอาโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรสองเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรที่คือแบบคนที่มีปัญหากับคุณอาจจะอโหสิกรรมให้คุณนะหรือเก้าดาบเครียดกังวลนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้คือสิ่งตรงนี้มันกำลังจะหมดสิ้นไปมันเกิดการผ่อนเขาเรียกว่าเกิดการแบ่งรับแบ่งสู้เกิดการเขาเรียกยังไงอะ คือ มันเหมือนผลบุญอะ5เหรียญไอ้5ไอ้6เหรียญโทษที Six of Pentacles Judgment เนี่ยมันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรอะคือเหมือนกับว่า1การให้อภัยการอโหสิกรรมการถูกปลดปล่อย ดวงเปิดชะตาเปิดบุญเก่า บางคนนะบุญเก่ามาช่วยกุศลเก่ามาช่วยนะ มันเหมือนกับว่าดวงมันจะดีขึ้นนะดวงมันเปิดอะแล้วดวงถามว่าดวงของคุณเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนดวงแข็งดวงแรงเป็นคนที่ เป็นดวงของคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะมันก็เหมือนเป็นคนที่กินบุญเก่าฐานบุญเก่าคุณสูงบารมีคุณเยอะอ่ะเพราะไพ่ใบแรกเปิดมาเป็นไพ่ The Sun The Empress อย่างเงี้ยนะมันเป็นไพ่ใหญ่อ่ะมันเป็นไพ่แบบ The Sun The Moon เนี่ยเห็นไหม The Empress อย่างเงี้ยเนาะThe Magician อย่างเงี้ยมันเป็นไพ่ Major Arcana มันเป็นไพ่ใหญ่อะเกิดขึ้นตรงเนี้ยพลังงานเหมือนกับว่า คุณจะชนะศัตรูด้วยจะชนะแบบเจ้ากรรมนายเวรด้วยเนาะแล้วก็มันเป็นไพ่แบบเหมือนกับว่าคุณจะหลุดพ้นจากปัญหา นะหรือดวงที่เหมือนกับว่าเป็นคนดวงแข็งอะเป็นคนดวงแกร่งอะเป็นคนดวงชนะอะเนาะทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ชนะเพราะว่าไพ่ท้ายเด็กซ์ของคุณเนี่ยเป็นSix of Wands เป็น Victory เป็น6ไม้เท้าว่าเป็นไพ่ของคนสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นคนชนะปัญหาชนะอุปสรรคเป็นคนชนะศัตรูเป็นคนเหนือดวงเนาะเป็นคนที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นบ่อยๆเห็นไหม The Magician มาเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคุณคือผู้โชคดีตัวจริงแล้วคุณกำลังจะได้เงินเห็นไหมคุณกำลังจะได้เงินคุณกำลังจะได้แบบบุญบารมีกุศลดีนะแล้วคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่มีจิตเมตตาต่อสรรพสัตว์และเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเห็นไหม6เหรียญเป็นผู้ให้ผู้รับที่เหมาะสมอะเนาะตรงนี้ เหมือนกับว่าดวงคุณจะดีนะดวงคุณจะเปิดเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องงานแล้วแบบคือเป็นคนมีชื่อเสียงอะเป็นคนที่จะแบบเนี่ยเห็นไหมไพ่ใบแรกคุณเปิดมาเป็นใบที่หนึ่งเลยคือไพ่ The Sun อะมันเป็นไพ่ที่แบบไพ่ดีไพ่เลิศไพ่ปังแล้วก็ตามมาด้วย The Empress อย่างเงี้ยเป็นไพ่ที่เปิดมาแบบชื่นใจเลยนะ เป็นไพ่ที่เปิดมาแล้วแบบคือเนี่ย ชื่นใจอ่ะเป็นดวงของแบบน่าชื่นใจมากน่ายินดีมากอย่างนี้เลยนะคุณจะแบบสมหวังคุณจะได้ทำอะไรในสิ่งที่ปรารถนาคุณจะสมหวังฝันคุณจะเป็นจริงอะไรประมาณเนี้ยนะนี่คุณคือผู้โชคดีตัวจริงที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะคะอ่ะน้อมรับพลังงานเม้นคำว่าฉันคือผู้โชคดี นะน้อมรับพลังงานเม้นคำว่าฉันคือผู้โชคดีนะคะโอเคสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาขอให้โชคดีสำเร็จเสร็จสิ้นในสิ่งที่หวังในสิ่งที่คาดเอาไว้ในสิ่งที่ปรารถนาเอาไว้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเปิดดวงชะตาให้กับทุกคนนะคะสวัสดีจ้า